เตรียมเปิดหนึ่งยอห์นบทที่สี่เจเขาอ่านหนึ่งยอห์นบทที่สี่จนกระทั่งถึงวิวรณ์ นะแต่เขาจะมาคุย เขาจะมาคุยเรื่องหนึ่งยอห์นบทที่สี่
ท่านที่รักทั้งหลาย อย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆ ว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จเป็นอันมากจาริกไปในโลก
อืม
โดยข้อนี้ท่านทั้งหลายก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้า คือวิญญาณทั้งปวงที่ยอมรับ ว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์ วิญญาณนั้นก็มาจากพระเจ้า แล้วก็และวิญญาณทั้งปวงที่ไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูวิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้า วิญญาณนั้นแหละเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายได้ยินว่าได้ยินว่าจะมาและบัดนี้ก็อยู่ในโลกแล้ว นะเสร็จแล้ว ผมมาอ่านต่อไอยูดา เปิดมาอีกสองสามแผ่นครับ
อืม อ่า
อันนี้ผมไม่ลงรายละเอียดนะ มันก็พูดพูดถึงเรื่องครูเทียม
ไม่เป็นไร
พวกสอนเท็จ พวกนู่นนี่นั่น
อืม อืม
เสร็จแล้วพอมาอ่านในวิวรณ์ มันก็มีบทหนึ่งที่เขาพูดถึงไอ้พวก ไอ้ส่งปีศาจร้ายมา แล้วก็คนคนก็บูชามัน มันจะมีไอ้พวกสอนผิดสอนอะไรอ่ะ
ใช่
อ่า ในในในวิวรณ์อ่ะ แล้วก็คนคนทั้งหลายก็บูชามัน อืม เสร็จแล้วมันก็ไม่มีอะไรครับพี่ดำ เสร็จแล้วผมก็ไปตั้งอ่านในเน็ต
อืม
ไปเจอ สิบลัทธิ
อืม
เออไอ้ลัทธิพวกเนี้ยผมอ่านแล้วผมก็ลองไล่ปี มันมาตั้งแต่หนึ่งปีหนึ่ง หนึ่งหนึ่งเก้าช่วงหนึ่งเก้าศตวรรษศตวรรษที่สิบเก้าจนถึงสองพันมาเนี่ย
อืม
บางลัทธิน่าจะเคยได้ยินมั้งที่ ฆ่าตัวตายหมู่กันเก้าร้อยศพ
อืม อืม
สี่สิบเก้าศพ บางลัทธิบูชามนุษย์ต่างดาว
อืม
แล้วก็ หลายลัทธิอ้างตัวเป็นศาสดา อ้างตัวเป็น
อืม อืม
เอ่อพระ บางคนก็ให้เรียกตัวเองว่าเป็น ศาสดา เป็น
ใช่
บุตรพระเยซู เป็นตัวแทนพระเยซู เป็นอะไร
มี
เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
เนี่ยแต่จริงๆเนี่ยผมจำไม่ได้นะพระคัมภีร์มันตรงไหนบ้างมันมีตั้งแต่ก่อนยอห์นอีกไอ้พวกพูดไอ้เรื่องไอ้พวกคนสอนเท็จมันจะโดนหนักโดนอะไร แล้วก็ ในวิวรณ์มามาพูดหนักมากว่าไอ้เนี่ยยุคสุดท้ายเนี่ยคนทั้งหลายก็จะไป จะตามมันตามไอ้คนพวกนี้มัน
ใช่
นั่นแหละ แล้วผมก็เผอิญไปอ่านเจอเน็ตพอดีก็แค่จะบอกบอกไงแหละว่าเออไปเจอพอดี
นั่นไง ก็ที่พี่บอกไงว่าเชื่อเถอะพี่ไม่พูดเล่น พี่ไม่ได้พูดเองคิดเองเออเองแต่เวลาพี่ไปคุยคริสเตียนเนี่ยที่ หลายคนเนี่ยเขาไม่พอใจที่พี่พูด คือไม่ทั้งไม่ทั้งไม่พอใจทั้งไม่ยอมรับพี่ถึงบอกไงว่าไม่มีทางคนจะเป็นคริสเตียนเยอะไม่มีทาง คำพูดพระเยซูคริสต์เปลี่ยนไม่ได้ผิดพลาดไม่ได้ เห็นไหม อย่างที่เจยกมาคนจะไปตามมันเยอะ จะแห่ไปตามกัน มากมาย แม้พี่ถึงจะบอกเลยบอกว่าในพวกเราเนี่ยไม่เชื่อลองดูดิเรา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 ลองเอาไอ้คนมาเชื่อใหม่เนี่ยนะแล้วเราพาไปโบสถ์ดูดิ เอ่อรับรองเลยมันมันไม่มาเราเลยมันเข้าไปอยู่โบสถ์เลย มันสนุก นะมันน่าเชื่อถือน่าเลื่อมใสน่าศรัทธากว่า เยอะแยะ นะ ไม่เจไปอ่านเจอก็ไปเจอไอ้เรื่องนี้ไปเจอไอ้เรื่อง ไอ้เรื่องเกี่ยวกับเอ่อ ลัทธิเพี้ยนหรือว่าผู้เผยชนะเพี้ยนรวมทั้งผู้เผยชนะเพี้ยนด้วยไอ้ที่พูดมาเนี่ยรวมทั้งคริสเตียนเพี้ยนด้วยนะ ไม่ใช่เฉพาะไอ้นี่ นะเราจะมาดูนี่ก็ได้เรามาดูที่เจเขาไล่มานะ หนึ่งยอห์นบทที่สี่ข้อหนึ่ง ท่านที่รักทั้งหลายอย่าเชื่อวิญญาณเสียทุกๆวิญญาณ เห็นไหม ถ้าเราอ่านตามตัวหนังสือเราก็งงอย่าเชื่อวิญญาณเราไม่เห็นวิญญาณ นะ
พระเจ้าจัดเตรียมมาก
อย่าไปบอกว่าวิญญาณเราก็ไม่บอกบอกเราไม่เห็นวิญญาณแล้วเราไปเชื่อวิญญาณได้ไง ในที่นี้หมายถึงว่าผู้สอน หรือผู้ประกาศศาสนา ยินทั้งสองความหมาย คือคนนั่นแหละ นะ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ขีดเส้นคำว่าแต่ต้องพิสูจน์ แม้กระทั่งผีดำก็ต้องพิสูจน์ สรุปแล้วว่าไอ้คนที่จะมาพูดเรื่องศาสนาหรือจะมาพูดเรื่องพระคัมภีร์หรือพูดอะไรเนี่ยนะ อาจารย์ยอมเตือนไว้เลยอย่าไปเชื่อมันทั้งหมดนะ แต่ต้องพิสูจน์นะ ว่าใช่หรือไม่ใช่ พิสูจน์ยังไง พี่ถามเราพิสูจน์ยังไง เราอ่านพระคัมภีร์เราเข้าใจว่าพระองค์บอกเราพิสูจน์ ต้องพิสูจน์แต่ทีนี้ เราจะพิสูจน์ยังไง
ก็พิสูจน์ท่าน
พิสูจน์ว่าเช่นอะไรเข้าวางมือรักษาโรคหาย
ไม่
พิสูจน์ด้วยพระคำ
อืม
พิสูจน์ในพระคำ
ใหม่ใหม่ๆอ่ะเราจะไม่รู้หรอกแต่พอเราสะสมพระคำไปเรื่อยๆเราก็ต้องเทียบกับพระคำแล้ว
ต้นไม้ดีย่อมให้ผลดี
เนี่ยมันน่าจะตอบ
แล้วพอ
ใช่ใช่ต้นไม้ดีย่อมให้
ในข้อสาม
เดี๋ยว
ประสบการณ์
ผลดี
เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเจ
และ
เจ
วิญญาณทั้งปวง ที่ไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูวิญญาณนั้นไม่ได้มาจากพระเจ้า
ตรงเนี้ยแปลยากคำเนี้ยข้อเนี้ยแปลยากมาก
วิญญาณนั้น
แล้วแปลมัน
ข้อเนี้ยแปลยากมาก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเป็นกับดัก ของความเข้าใจในบทนี้เลย เห็นไหมเพราะอะไรอ่ะเพราะเราไปโบสถ์ไม่มีโบสถ์ไหนเราเขาไม่เชื่อพระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้า
เออเออเขาก็พูดถึงพระเยซูกันหมด
ใช่ไหม
ใช่ ก็เดินตาม
ไอ้พวกศาสนาเพี้ยนๆก็บอกกูกูเป็นไงกู
แต่แม้ เออเออ
อ่า
กูเป็นผู้มาเกิดเนี่ย
เออ เออแล้วเขาก็ประกาศพระเยซู
อ้างหมดอะ
และและพระคัมภีร์บอกว่าเออวิญญาณทั้งปวงที่ไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูวิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้าก็มันเชื่อ
ด้วยผลของเขา
ใช่ป่ะมีศิษยาภิบาลคนไหนบ้างในประเทศไทยที่ไม่เชื่อเชื่อหมดแหละ
พิสูจน์
เห็นไหมนี่ทั้งหมดข้อนี้แปลยากที่สุดจำไว้เลยนะ ตีไม่แตกนะ งงเลย แล้วคนก็อ่านเป็นห้าเที่ยวสิบเที่ยวก็ก็ก็อ่านอย่างนี้แหละแต่ก็หยุดไว้กูไม่ไม่รู้จะพูดยังไง ไอ้วิญญาณที่ไม่เชื่อพระพระเยซูคือวิญญาณเดียวที่ไม่เป็นคริสเตียนถ้าเราเข้าใจอย่างนั้นนะ ใช่ไหม อ่าเดี๋ยวฟังก่อนนะ แต่จงพิสูจน์วิญญาณนั้นๆว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ขีดเส้นว่ามาจากพระเจ้าหรือไม่ เห็นไหม แปลได้สองอย่างมาจากพระเจ้าหรือไม่ที่อาคมพูดถูกแล้วตรงกับพระคัมภีร์ไหม ใช่ไหม
อืมใช่
อืมอืมอืม
ใช่
เพราะเยซูเป็นพระเจ้า
อืม
อืม
ใช่ป่ะ เนี่ยถึงบอกคำที่มันซ่อนไว้ในภาษาหนังสือเนี่ยมันคือภาษาวิญญาณพิสูจน์ดูที่เขาพูดมาทั้งหมดมันตรงพระคัมภีร์ไหม
อืม
เช่นอะไรอ่ะ เช่นพระเยซูบอกคนรอดมีน้อยโอ้ยคนจะรอดหมดเลย
อืม
โอเคไหม
มันมีพระคำ
อันนี้
มันมีพระคำ
ผิดแล้วผิดแล้ว
ใช่ไหมเห็นไหมโอ้ยไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงอธิษฐานอธิษฐานพระเจ้าฟังเราพระองค์จะไม่พินาศให้โลกพินาศหรอก
เพราะคนรอดมีน้อย
ตรงไหม
โลกจะพินาศอืม จะหายไปหนึ่งในสามส่วน
เห็นไหมโอเคนะ
ในวิวรณ์มันบอกว่า
นี่คือความหมายที่หนึ่ง
ใช่หายไปหนึ่งในสามส่วน
นี่คือความหมายที่หนึ่งว่าให้พิสูจน์ว่าวิญญาณนั้นมาจากพระเจ้าหรือไม่ นี่คือความหมายที่หนึ่งว่าตรงพระคัมภีร์ไหม นะ ความหมายที่สองคือวิญญาณนั้นหมายถึงผู้สอนนั้นหรือบุคคลคนนั้นเนี่ยนะมันพระเจ้าสอนพระคัมภีร์มันหรือเปล่า ใช่ไหม ที่พระเยซูคริสต์บอกไง ที่ที่ท่านรู้นั้นเพราะพระบิดาทรงบอกท่าน ใช่ไหมไม่มีใครรู้จักพระบุตรได้นอกจากพระบิดาและมีใครรู้จักพระบิดาได้นอกจากพระบุตรแต่ผู้นั้นรู้ แสดงว่าคุณรู้พระคำก็เพราะพระเจ้าสอนคุณแสดงว่าความเข้าใจของคุณวิญญาณของคุณนั้นมาจากพระเจ้าสอนคุณ แต่ถ้าคุณพูดพระคัมภีร์มาไม่ใช่มาจากพระเจ้าสอนไม่ใช่ เห็นยัง
อืม
ไม่งั้นไม่งั้นคุณตีไม่ออกเลยคุณตีข้อที่เจยกมาไม่ออกเลยดูนะ อาจจะพี่อ่านต่อก่อน เพราะว่ามีผู้พยากรณ์เท็จขีดเส้นพยากรณ์เท็จแปลว่าสอนพระคัมภีร์ นะหรือเป็นผู้พยากรณ์ก็ได้ ใช่ไหมเพราะพยากรณ์เขาพยากรณ์มาจากพระคัมภีร์หรือพยากรณ์เรื่องพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นพระคัมภีร์ พระองค์พยากรณ์ไว้ในพระคัมภีร์เล่มนี้แล้ว นะ หรือผู้พยากรณ์เขียนว่าผู้เผยชนะก็ได้ แปลเหมือนกัน เห็นไหม เท็จ แปลว่าไม่ได้มาจากพระเจ้า หรือพระเจ้าไม่ได้ใช้เข้ามาหรือไม่ตรงกับพระคัมภีร์โอเคนะ เป็นอันมากจาริกไปในโลก เห็นไหมเป็นอันมากจาริกไปในโลกถ้าคุณโยงไปในมัทธิวบทที่ยี่สิบสามคุณร้องอ๋อเลย มิชชันนารี ใช่ป่ะ นะพวกฟาริสีและธรรมาจารย์ข้ามจากทะเลหนึ่งไปทะเลหนึ่งเพื่อนำคนรอดแต่กลับนำเข้าไปลงนรกอะไรอย่างเงี้ย เห็นไหม นะ โดยข้อนี้ท่านทั้งหลายก็จะรู้จักพระวิญญาณของพระเจ้า นะเนี่ยโดยข้อนี้คือข้อที่หนึ่ง ว่าตรงพระคัมภีร์ไหมโอเคนะและก็ต่อมาด้วยคือวิญญาณทั้งปวงที่ยอมรับว่าพระเยซูคริสต์ได้เสด็จมาเป็นมนุษย์วิญญาณนั้นแหละมาจากพระเจ้า หนึ่งสังเกตว่าเขาเป็นคริสเตียนหรือเปล่า ใช่ไหม เขาเชื่อพระเยซูคริสต์มาเป็นมนุษย์ ก็คือคริสเตียนเชื่อถ้าใครไม่เชื่ออันนี้กำลังพูดทีเดียวพูดทั้งพูดทั้งคริสเตียนและพูดทั้งศาสนาอื่นด้วย ไอ้ข้อนี้ง่ายถ้าเองไม่ใช่คริสเตียนไม่เชื่อ โอเคนะข้อสาม และวิญญาณทั้งปวงที่ไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูคริสต์ขีดเส้นไม่รับเชื่อพระเยซูคริสต์ นะ วิญญาณนั้นก็ไม่ได้มาจากพระเจ้าอันนี้แหละคือตรงกับข้อหนึ่งเมื่อกี้แหละเพราะไม่ได้เพราะว่าจากพระเจ้าหรือไม่ นะวิญญาณนั้นก็ไม่เออและวิญญาณทั้งปวงที่ไม่ยอมรับเชื่อพระเยซูคริสต์ขีดเส้นไม่รับเชื่อพระเยซูคริสต์ในที่นี้แปลว่าไม่ดำเนินตามพระเยซูคริสต์ ไม่ได้แปลตื้นๆแปลว่ารับเชื่อเป็นคริสเตียนนะ เพราะว่าไอ้ข้อเมื่อกี้เนี่ยได้พูดถึงที่ไม่ได้รับเชื่ออยู่แล้ว แต่ไอ้ข้อเนี้ยพูดถึง หมายถึงว่าไม่ได้เชื่อฟัง ไม่ได้ดำเนินตามพระเอ่อตามตามความหมายของพระคัมภีร์ที่ถูกต้อง นะ วิญญาณนั่นแหละเป็นปฏิปักษ์ของพระคริสต์ซึ่งท่านทั้งหลายได้ยินว่าจะมาและบัดนี้ก็อยู่ในโลกแล้ว
มันอยู่ในโลก
เห็นไหม เยอะแยะไม่ใช่น้อยเยอะแยะไปหมดเลยพี่ไม่อยากเอาเรื่องไอ้เอ่อที่เขาคุยกับพี่ที่บ้านแล้วก็พูดถึงคริสตจักรให้ให้ฟัง เยอะแยะจริงๆนะแต่คนเหล่านี้มีมีเกียรติมาก ในวงการคริสเตียนหรือคริสตจักร เห็นไหมแม้กระทั่งข่าวที่สิงคโปร์เมื่อเร็วๆนี้เห็นไหมเอ่อคริสตจักรอะไรโกงเงินทีเป็นเกือบหมื่นล้านนะ
เออใช่
เป็นหมื่นล้านนะไม่ใช่น้อยๆนะระดับประเทศนะ นะ โอเคนะนี่สื่อสารมาให้ที่เจยกมาให้รู้ว่าไอ้ข้อเนี้ยหมายถึงแบบนี้ นะ อ่ะต่อไอ้ข้อก็ได้ข้อสี่ลูก
ยูดา
ทั้งหลายเอ๋ยท่านเป็นฝ่ายพระเจ้า เห็นไหมไอ้ข้อสี่เนี่ยนะคริสเตียนทุกคนท่องได้หมด
อืม
แต่พวกเราท่องไม่ได้หรือเปล่าพี่ไม่รู้แต่ถ้าใครอยู่บนเนี่ยท่องได้หมดเพราะจะพูดบ่อย
อ่า
ลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านทั้งหลายเป็นฝ่ายพระเจ้า และได้ชนะเขาเหล่านั้นขีดเส้นใช่ไหมชนะใคร
มารที่อยู่บนโลก
เออชนะมารที่มันมาอยู่เต็มโลกแล้วโอเคนะเพราะพวกนั้นมันชนะเขาไปว่าอะไรแสดงว่าไอ้พวกนั้นเป็นสมุนมาร
อืม
เราชนะมารแล้วก็ชนะสมุนมันด้วย ชนะของเขาแล้วแปลว่าไม่ต้องเป็นทาสเขาแล้ว เดี๋ยวไม่เข้าใจว่าชนะชนะยังไงมันชนะได้ทั้งสองความหมายชนะก็แปลว่าไม่ได้เป็นทาสเขาแล้วไม่ต้องไปเชื่อฟังเขาแล้วไม่ต้องไปเชื่อฟังคำสอนแบบนั้นแล้วคำสอนแบบนั้นเป็นคำสอนที่ไม่ได้มาจากพระเจ้า โอเคไหมนะเอาละ เอ่อ เพราะว่าพระองค์ผู้ทรงอยู่ในท่านทั้งหลายเป็นใหญ่กว่าพระนั้นที่อยู่ในโลก เราเชื่อฟังพระเยซูคริสต์พอ นี่คืออธิบายในความหมายให้เข้ากับบริบทนี้ แต่เฉพาะข้อสี่ข้อข้อสี่โดดๆข้อเดียวเนี่ยนะใช้ได้กว้างขวาง นะใช้ได้กว้างขวางนะใช้กับปัญหาชีวิตก็ได้อุปสรรคชีวิตก็ได้อะไรต่างๆนานาก็ได้เห็นไหมเพราะถ้าเราจะโยงไปเมื่อเช้าที่เราแบ่งปันสดุดีบทที่สิบหกข้อเจ็ดนะ ก็เอาข้อนี้ไปแอพพลายได้ เห็นไหมลูกทั้งหลายเอ๋ยท่านเป็นฝ่ายพระเจ้า และได้ชนะเขาเหล่านั้นเพราะว่าพระองค์ทรงอยู่ในท่านเป็นใหญ่กว่าผู้นั้นอยู่ในโลกเห็นไหม เดินทางที่พระเจ้าโปรดปรานดิอย่าไปเดินทางนั้นดิ
อืม
ใช่ป่ะ จะเห็นความมหัศจรรย์ของพระคัมภีร์มันสามารถโยงใยกันและสื่อสารไอ้ความหมายนะให้เข้ากันได้เกือบหมดเลย ใช่ไหม เพราะถ้าเราไม่ได้เดินทางในที่โปรดปรานของพระเจ้าเราก็ไม่ได้อยู่ฝ่ายชนะโลก เรากลายเป็นอยู่ฝ่ายฝ่ายโลกเลย เห็นไหมนั่นก็คือศัตรูก็มา ทำไมศัตรูมาเพราะฝ่ายตรงข้ามพระเจ้ามันไม่มีความรักไง มาลักฆ่าและทำลาย ใช่เปล่า เห็นไหมเออ ก็ยอห์นบทที่สิบข้อสิบอีกอะนะเกี่ยวข้องกันหมดเลยเห็นไหม นะ โอเคนะเอาสื่อสารแค่นี้พออ่าเดี๋ยวนิดนึงเดี๋ยวนิดนึงเรื่องของเจใช่ไหมอ่าทีมาดูเจมาดูเจนะเจก็พูดถึงว่าเอ่อผู้พยากรณ์เท็จแล้วเจก็พูดถึงยูดาเรามาดูยูดา นะ ดูยูดาข้อสาม
มีการ
อ่ะอ้อมอ่านสิ
ท่านที่รักทั้งหลายข้าพเจ้าได้ตั้งใจจะเขียนถึงท่านเรื่องความรอดร่วมกันแต่
หยุด อาจารย์ ยูดา นะได้บอกว่า ตั้งใจขีดเส้น ตั้งใจเขียนถึงท่านหมายถึงเขียนจดหมายไปถึงท่าน คือตั้งใจอยากจะพูดเรื่องนี้พูดเรื่องอะไรรู้ไหม เรื่องความรอด ที่ร่วมกันหมายถึงพวกเรารอดหมด เห็นไหมพวกที่กำลังจะรับจดหมายกับพวกกับอาจารย์ที่เขียนบอกเฮ้ยพวกเราเป็นพวกที่ได้รับความรอดร่วมกันเรารอดด้วยกันหมดเลย เห็นไหมใจเนี่ยอยากจะพูดเรื่องนี้ แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมอ่านต่อ
แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นต้องเขียนวิงวอนท่าน
หยุดเห็นไหมแต่เห็นไหม ไอ้เรื่องจริงๆในใจอยากจะพูดเรื่องนี้แต่ เห็นว่ามันจำเป็นต้องขอร้องวิงวอนท่าน เรื่องอะไรอ่าน
ให้ต่อสู้เพื่อหลักคำสอนที่เชื่อกันอยู่
เห็นไหม เปลี่ยนใจข้าอยากจะคุยกับเองเรื่องนี้ แต่ไอ้เรื่องนี้สำคัญกว่า แปลว่าอะไรไอ้รอดเรารอดแล้ว ใช่ไหม
อืมอืม
แม้อยากจะชูใจกันเหลือเกินคุณก็รอดผมก็รอดแล้วต่อไปเจอบนสวรรค์นะอย่างงู้นอย่างนี้นะอะไรนะเราเดินมาถูกต้องนะอะไรนะสารพัดอยากจะพูดเรื่องนี้จริงๆเพื่อจะชูใจกันแต่ ไอ้เรื่องนี้สำคัญกว่า เห็นไหม แต่ข้าพเจ้าเห็นว่าจำเป็นจะต้องเขียนวิงวอนท่านเห็นไหมเรื่องอะไรสำคัญกว่า ต่อสู้เพื่อหลักคำสอนที่เชื่อกันอยู่ ที่ได้ทรงโปรดมอบไว้แก่ธรรมิกชน ขีดเส้นครั้งเดียวเป็นพอ หมายถึงถ้าเริ่มมาจากครั้งแรกเลยที่คุณรับเชื่อพระเยซูคริสต์เจ้าคุณรู้อย่างเดียวว่าอะไรคุณไม่ได้มาเป็นคริสเตียนหรือมาไปสวรรค์โดยความดีหรือการประพฤติหรือความชอบหรือว่าคุณเป็นผู้วิเศษวิโสอะไรหรือคุณหรือพระคุณดีแสนดี นะ นะมาก็แสดงว่าโดยพระคุณพระเจ้า เพราะฉะนั้นก็ตามใครก็ตามที่มาสอนคุณให้ผิดไปจากพระคุณพระเจ้าว่าพระคุณพระเจ้าการตายพระเยซูคริสต์ไม่พอ คุณยังจะต้องทำอย่างนั้นอีกคุณจะต้องอย่างนี้อีกคุณต้องไปรับการเจิมอีกคุณต้องไปเติมพระวิญญาณอีกคุณจะต้องไปนู่นไปนี่อีกอะไรสารพัดเนี่ยนะคุณต้องไปอดอาหารอีกคุณต้องไปอะไรอีกสารพัดเนี่ยนะนะ ให้ต่อสู้มัน แล้วคุณก็ไปขยายความแล้วกันว่าต่อสู้แปลว่าอะไร มีเรื่องแน่นอน เห็นไหม จะเห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะของของคริสตจักรคริสเตียนอาจารย์ยูดาถึงใช้คำนี้ไงแม้ไม่อยากจะคุยกับคุณเรื่องอยากจะคุยคุณเรื่องดีๆงั้นแหละเรื่องแม่แล้วไปสวรรค์แล้วไอ้สารพัดเห็นไหม แม้แต่เรื่องนี้สำคัญกว่าไม่คุยไม่ได้ นะเพราะไอ้เรื่องนี้อาจจะมีผลต่อความรอดซะด้วยซ้ำไปถ้าพอดีไม่ดีพูดไปแล้วอะนะโอเคนะ อ่าแล้วดูดิ ดูข้อสี่ <coughs> อ่าน
เพราะว่ามีบางคนได้แอบแฝงเข้ามา
หยุดเห็นไหม แอบแฝงเข้ามา ขีดเส้นเลยแอบแฝงเข้ามา นี่แหละคือที่เมื่อกี้เจยกมาในหนึ่งยอห์นบทที่สี่อ่ะ
ราคาทำลายเหรอ
ไม่ใช่ไง
คนที่ไม่ไม่เชื่อไง
ที่เมื่อกี้ไง
อืม
ไม่มีพระวิญญาณ
เออ
ไม่มีวิญญาณ
อ๋อ
อย่าเชื่อวิญญาณไปเสียทุกๆวิญญาณ
วิญญาณอ๋อ
ถ้าที่มีปัญญาอ้างชื่อพระเยซู
เพราะเพราะอะไรเพราะมีวิญญาณที่แอบแฝงเข้ามาวิญญาณที่แอบแฝงเข้ามานั้นไม่ใช่วิญญาณที่มาจากพระเจ้า
พระเจ้าเออ
ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะแล้วอะไรซึ่งพระคัมภีร์ได้บ่งไว้นานแล้ว
ซึ่งพระคัมภีร์ได้บ่ง ว่า
เขาจะถูกพิพากษาลงโทษเพราะฉะนั้นอย่าระวังนะจะถูกพิพากษาก็เข้าไปด้วย
อืม อืม
เขาเหล่านั้นเป็นคนอธรรมถือเอาพระคุณของพระเจ้าของเราเป็นเหตุให้กระทำความชั่วลามกและเขาปฏิเสธพระเยซูคริสต์เห็นยัง วิญญาณนี้ปฏิเสธพระเยซูคริสต์เขาแอบแฝงแสดงว่าอะไรเขาอยู่ในพวกเราโดยเราไม่รู้ตัว
อืม
จริงๆก็ไม่ได้แอบแฝงหรอกเข้ามาตรงๆนี่แหละ ใช่ไหมแต่มันหมายถึงว่าคำว่าแอบแฝงว่าเขาไม่ใช่พวกเรา
เออ
ใจ
ลึกซึ้งจริงเนาะ
ใช่ไหมเขาไม่ใช่พวกเราแต่อะไรเขาเป็น แกะแต่ไม่ใช่แกะแท้เขาเอาผ้าคลุมของแกะห่มเข้ามา
อ๋อ
อืม
ภายในร้ายกาจดุจหมาป่า
เหมือนโมเสสเลยเอาผ้าคลุม
เห็นไหม นี่ไง พอมาลงตรงนี้เสร็จไปเทียบกันยอห์นบทที่สี่ปั๊บเก็ตเลยใช่ไหมที่พี่อธิบายคำนั้นน่ะ นะเพราะวิญญาณที่ไม่ได้เชื่อว่าพระเยซูคริสต์ก็ไม่ใช่
อืม
เห็นไหมเพิ่งบอกว่าเอาพระคัมภีร์ข้อเดียวหรือว่าบทเดียวแล้วก็เข้าใจเองไม่ได้มันต้องปิ้งแกะ นะเอายูดาห์อธิบาย ยอห์นหนึ่งยอห์น หรือเวลาไปอ่านยูดาห์เสร็จต้องเอาหนึ่งยอห์นมาอธิบายยูดาห์ นะนี่ที่พี่อธิบายนะพระเจ้าเป็นผู้สอนพระคัมภีร์ไม่ใช่มนุษย์สอน โอเคนะยังมีอีกเยอะมาก นะนะดูนะเอ่อเอ่อปฏิเสธอ่าไม่เชื่อลองเปิดดูนี่ก็ได้เอ่อสองโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อสี่
เพราะว่าถ้าคนใดจะมาเทศนาสั่งสอนถึงพระเยซูอีกองค์หนึ่ง
หยุดเห็นไหม ผิดไปจากที่ท่านรับเชื่อแต่แรก ที่เชื่อครั้งเดียวเป็นพอ
อืม
ถ้า ต้องมีไอ้นั่นมีนี่เพิ่มเติมมันประกาศพระเยซูคริสต์อีกองค์หนึ่งแหละ เห็นไหมเป็นคริสเตียนเหมือนกัน อ่านต่อ
ซึ่งแตกต่างกับที่เราได้เทศนาสั่งสอนนั้น หรือถ้าท่านจะรับพระวิญญาณซึ่งแตกต่างกับที่ท่านได้รับแต่ก่อน
หยุด ตรงนี้สำคัญนะ เช่นมาเจิมมาเติมพระวิญญาณ โอเคไหม
อืม
อ่ะอ่านต่อ
หรือรับกิตติคุณซึ่งแตกต่างกับที่ท่านได้รับไว้แล้ว แหมท่านทั้งหลายช่างอดทนสนใจฟังเขาเสียจริง
เห็นไหมคริสเตียนส่วนใหญ่ชอบ
ๆ อืม
ถ้าอาจารย์คนนี้มาอาจารย์คนนี้มีฤทธิ์เดชคนนี้จะมาเติมเจิมเจิมพระวิญญาณเราเติมเราต่อไปจะให้เราเผยพระวจนะให้เราพูดอะไรแม่งคริสเตียนแห่กันไปเต็มเลย
เจิม อ๋อ
เห็นไหม
ประทานวิญญาณเพิ่ม
ในในในเอ่อ หนึ่งยอห์นหรือในในในยูดาห์บอกครั้งเดียวเป็นพอ
เออ ใช่
ครั้งเดียวเป็นพอ นะ อ่ะแล้วลองดูกาลาเทียบทที่หนึ่งข้อเจ็ดสิ
บทที่หนึ่งข้อเจ็ดบอกว่าความจริงข่าวประเสริฐอื่นไม่มี แต่ว่ามีบางคนที่ทำให้ท่านยุ่งยากและปรารถนาที่จะบิดเบือน
หยุด เห็นไหม ข่าวประเสริฐมีข่าวเดียวแต่มันมีคนทำให้ท่านยุ่งยาก
อืม
อะไรทำให้คุณยุ่งยากอ่ะ
เพี้ยนไป
เออ
เห็นไหมต้องอธิษฐาน
ต้องรับจุ่มน้ำต้อง
นะเอ่อต้องไปแช่น้ำอย่างที่อ้อมว่าแหละ
อืม อืม
นะไม่รับปฏิมาไม่บันทึกไม่บรรจุเป็นสมาชิกโบสถ์นี้เพราะคุณยังไม่ผ่านการบัพติศมาด้วยน้ำ
อืม อืม
เห็นไหมยุ่งยากไหม นะอดอาหาร
อืม
เห็นไหมต้องไอ้นู่นต้องไอ้นี่
อธิษฐานตอนกลางคืน
สารพัดเลยต้องสารบาปต่อกันและกัน
อืม อันเนี้ย
เห็นไหม สารพัดโอเคนะ
โรงเรียนมันจัดตรงนี้
อ่าลองดูบทที่สองข้อกาลาเทียบทที่สองข้อสี่สิ
กาลาเทียบทที่สองข้อสี่ ตามคำแนะนำของพี่น้องจอมปลอมที่ได้ลอบเข้ามา
หยุด เห็นไหม เป็นพี่น้องจอมปลอมก็คือพวกแอบแฝงเข้ามาที่ห่มผ้าขนแกะ เห็นไหมนี่คือวิญญาณอย่าเชื่อวิญญาณเสียเสียทุกวิญญาณ โอเค นะอ่ะกลับมาสองยอห์นอีกทีข้อเจ็ด
สองยอห์น
สองยอห์นข้อเจ็ด
สองยอห์น กลับมาที่สองยอห์นข้อ
สองยอห์นข้อเจ็ดมีเยอะนะพี่เอาแค่ให้เราเน้นให้เราเข้าใจแน่นขึ้น สองยอห์นข้อเจ็ด
ยอห์นฉบับที่สองข้อเจ็ด เพราะว่ามีผู้ล่อลวงเป็นอันมากเที่ยวจาริกไปในโลก
หยุดขีดเส้นผู้ล่อลวงเห็นไหมเป็นอันมากจาริกไปในโลกก็พูดเหมือนกับหนึ่งยอห์นนั่นแหละ เห็นไหม เอาละทีนี้เปิดมาหนึ่งยอห์นใจดูว่าที่ทำให้ทุ่งหญ้าเพราะอะไรรู้ไหม ดูนะ เอ่อ บทที่สอง ข้อ ยี่สิบ
และท่านทั้งหลายได้รับการทรงเจิมจากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้ว
พอเห็นไหม ได้รับเจิมแล้ว แล้วคุณจะต้องให้ใครเจิมอีก เห็นยัง และท่านทั้งหลายได้รับการทรงเจิมเจิมแปลว่าแต่งตั้ง จากพระองค์ผู้บริสุทธิ์แล้วแต่งตั้งอะไรเป็นลูกไง ก็คือรับพระวิญญาณนั่นแหละ เห็นไหม อ่า และท่านทุกทั้งหลายทุกคนก็มีความรู้ เห็นไหมพร้อมที่จะเรียนรู้ได้เหมือนพระเยซูคริสต์บททุกอย่าง เห็นไหมนี่คือทำให้เรายุ่งยากไงไม่ต้องไปทำอะไรอีกแล้ว โอเคนะเข้าใจนะเอาละ ถึงบอกไงเวลาเราอยู่คริสตจักรอยู่โบสถ์เนี่ยมันตื่นเต้นไงมันเร้าใจแล้วมันทำให้เราไม่ค่อยกล้าขาดละเพราะว่าผู้นำหรือคนที่มาเนี่ยโอ้โหพูดซะเรากลัวมีฤทธิ์เดชมีอะไรระวังนะอย่างงู้นอย่างนี้สารพัดเห็นไหม นี่แต่พระคัมภีร์ว่าแบบนี้ เพราะฉะนั้นพิสูจน์วิญญาณอย่าเชื่อทุกวิญญาณจงพิสูจน์ว่ามาจากพระเจ้าหรือพิสูจน์ว่าตรงกับพระคัมภีร์หรือเปล่า ถ้าเขาบอกต้องเจิมอีกผิดพระคัมภีร์พระคัมภีร์บอกเจิมแล้ว ใช่ไหมสมมติตั้งไปในร้อยแล้วไปตั้งอีกทีทำไมต้องไปตั้งอ่ะกูก็ในร้อยอยู่แล้ว ใช่ป่ะ เอานะโอเคนี่ขยายจากที่เจสื่อสารมา
อืม